เซ็กซี่เกินต้าน นิวเคลียร์นุ่งบิกินี่จิ๋วเล่นทรายริมชายหาด แซ่บซีดไม่มีพักจริงๆสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างนิวเคลียร์หรรษา ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพแจกความเซ็กซี่ลงอินสตาแกรมอีกแล้ว สีฟ้าโชว์หุ่นเซียดูเผ็ดแซ่บจี๊ดจ๊าดสุดๆ ซึ่งเป็นภาพขณะที่กำลังเล่นทรายอยู่กับน้องไทก้า พร้อมระบุแคปชั่นด้วยสติกเกอร์อีโมติคอนรูปหัวใจเรียกว่าคนเข้ามากระหน่ำคอมเมนต์ในอินสตาแกรมกันกระจายเลยทีเดียว หรรษาจึงวิวัฒนวงศ์ เกิดวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ชื่อเล่นนิวเคลียร์เป็นนักร้องและนักแสดงชาวไทย อดีตนักร้องวง จี ทเวนตี้ จี ทเวนตี้ ภายใต้สังกัดโมโนมิวสิก หรรษาเป็นน้องสาวของอุ้มลักขณาวัฒนวงศ์สิริ และมีน้องชายอีกคนชื่อณัฐวัฒน์จึงวิวัฒนวงศ์ชื่อเล่นจูเนียร์ปัจจุบันหรรษาเป็นนักแสดงอิสระสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี สองระดับอุดมศึกษาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกการแสดงและกำกับการแสดงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒรุ่นเดียวกับจรินพรจุนเกียรติและระดับประกาศนียบัตรหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงหรือ เดอะคอนเน็ก มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรุ่นที่สาม เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เธอเริ่มคบหาดูใจกับวิเชียรกุศลมโนมัยหรือดีเจเพชรจ้าเป็นระยะเวลายาวนาน สิบเอ็ด ปีหรรษาและวิเชียรสมรสกันโดยงานมั่นจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ พิธีมั่นตามประเพณีจีนโดยมีครอบครัวและเพื่อนสนิทมาร่วมเป็นสักขีพยานความรักในครั้งนี้และงานฉลองมงคลสมรสวันที่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดที่โรงแรมแชงกรีล่าหลังจากสมรสจึงเปลี่ยนไปใช้นามสกุล กุศลมโนมัยและใช้ชื่อในวงการว่าหรรษากุศลมโนมัยทั้งคู่มีบุตรชายด้วยกัน หนึ่งคนชื่อไทก้ามหาสมุทรกุศลมโนมัย เกิดวันศุกร์ที่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ห้าปี สองร้อยแปดสิบสี่ วัน ด้วยวิธีการผ่าคลอด ปัจจุบันได้เลิกรากับสามีของเธอแล้ว ด้านชีวิตส่วนตัวนิวเคลียร์หรรษาได้เข้าพิธีแต่งงานกับดีเจเพชรจ้าหลังคบหาดูใจกันนานกว่า หก ปี จนกระทั่งมีบุตรชายด้วยกัน คนชื่อไทก้าเด็กชายมหาสมุทรกุศลมโนมัยล่าสุดดีเจเพชรจ้าและนิวเคลียร์ได้เผยผ่านอินสตาแกรมว่าทั้งคู่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งออกอาการเป็นห่วงลูกชายสุดๆ เพราะปกตินิวเคลียร์จะเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง